โอ้ ลุ่มขนาดครับ
ค่ารถมากอะ 200 ค่าเขาอีก อันนี้ซื้อ 7,000 เนี่ยสิขาย
ซ่อมเบิ่งขนาด กำลังซ่อมกัน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ตัวแม่ ตัวแม่ ตัวเถิก ตัวแม่ ตัวนี้
แม่ แม่
ตัวเถิก
ตัวร้อนก็
โอ้ เอาบักเถิกนี่ก่อนจักบาท
7,500
7,500 ตัวแม่
ตัวแม่ 10,500
10,500 ตัวเผือก
9,000 สามตัว
9,000
ตัวละ 9,000 เนี่ย
9,000 9,000 9,000 ห่วย ตัวแม่ก็เป็นตาเลี้ยงอยู่เด้บาดนี้ รุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋ว สูงตัวละเมตรนี่ล่ะพี่น้อง กำลังชมกันอยู่ทางพุ้น กำลังพิจารณาอยู่ <laughs> กำลังคิดอยู่สิเอาตัวใด อย่าเพิ่งแย่งกันนี่ล่ะ ไปพ่อ ไปเบิ่งเอาพ่อ 9,000 สามตัวน่ะ หนึ่ง สอง สาม ตัว 9,000 ตัวนี้ 10,500 ตัวนั้นจักพันเข้าไป 7,000 พูดพอเอาแฮงตัวละ 9,000 ตัวแม่พร้อม จักสิทันหรือบ่เด้อพี่น้อง นี่ครับ จังลองโทรมาลองเบิ่ง กำลังพิจารณากันอยู่
ย่างมานี่เขาก็สิว่าหยังไงนี่
เอาเบอร์โทรไปก่อนครับ เบอร์โทรเฮา
098
098
389
389
8434 ครับ
8434 โทรมาจักสิเหลือจักโตละ โทรมาลอง
ฝากโทรนะครับ ฝากโทร
ฝากโทรจักหน่อย
โทรศัพท์ลืมมาจ่อย โอ้ย
หลายโต
แย่แล้ว
หลายโตหลายยี่ห้อครับ เบิ่งเอาครับ รุ่นจิ๋ว ขายดีครับ รุ่นจิ๋ว รุ่นหมื่นน้อยๆนี่ล่ะ รุ่นจิ๋วๆ รุ่นสูงบ่ถึงเมตรหรือเมตรนิดๆนี่ล่ะ พ่ออีกแล้วบัดนี้กับรูปหล่อ มื้อนี้เอาควายแม่เฒ่ามาอีกว่า
แม่นครับ เป็นสาวท้องแรกครับ ของแม่เฒ่าปันให้ครับ บ่ได้
สาวท้องแรก
แม่นครับ
แม่เฒ่าปันให้
ครับผม
ประกันท้องให้อีก
ประกันได้เลยครับ
โอ้ โอ้ หน้าตาแป๊วแหววกันตัวนี้ นี่ล่ะ
เป็นสาวท้องแรกเลยครับ
โอ้ ดำคือลือ
ราคาเบาๆเลยครับ
เปิดราคาไว้
29,500 บาท บ่ขายครับ สิขายถืกกว่านี้ครับ
29,500
แม่นครับ บ่ขายครับราคานี่
โอ้
สิขายถืกกว่าหั้นครับ
แม่สาวท้องแรกบ่
ครับผม ประกันท้องครับ เอาหมอมาตรวจเลยครับ
ครับผม โอ้ ได้จักเดือนอ่ะ ประมาณจักเดือน
7-8 เดือนแล้วครับ
ปาด ใกล้เศรษฐกิจน้องแล้วตัวนี้
แม่นครับ
ห่วย ขายด่วนๆครับ 20,000 เท่าไหร่นะ
29,500 บาท บ่ขายครับ
9,500 บ่ขาย
สิขายถืกกว่าหั้นครับ
ขายถืกกว่านั้น เบิ่งหน้าตา ใครมักของสีดำๆนี่ยังหน่อย โครงสร้างดี เออ พอเราซ่อมมาแล้วทางหลังอะ
โอ้ ง่าย
ดีเนาะ
ง่ายครับ แม่นครับ
โอ้ สูงท่วมหัวอ้ายแล้วเลยเบิ่งเดียวพี่น้อง โอ้ย หนาตันดีเนี่ย เบิ่งถ่ายเบิ่งพวกหาง โอ้ เอาท่าแห้ง ให้มักสายนี่เด้อ สายดำคือลืนเนี่ย น้ำห้วยมันเกือบ 140 อยู่นี่
โอ้ย มันสิบ่ 40 กว่าอยู่
40 กว่า
45 เนาะ
40 บวกอยู่
40 บวกครับ จะได้ก็ 40 บวก
ท่วมหัวละอ้ายเราเลยครับ อ้าว โทรด่วนเบอร์ใดอ้าย
เบอร์เก่าแล้วครับ 099
099
459
459
1707 ครับผม
1707
ครับผม 29,500 บาท บ่ขายครับ ขายถืกกว่าหั้นครับผม
รับโทรศัพท์ทันบ่เนาะวันนี้
ลดให้อีก
ลดให้อีก
ลดอีก
ท้องอีก
โอ้ย การท้องครับผม
สุดยอดเลยครับ ที่เด็ดแม่นี่ ของแท้ ของแท้ ควายแม่เฒ่าปันให้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน มาแล้วครับ สำรวจอัปเดตราคาควายล่าสุดครับ ตลาดห้วยฝ้ายพัฒนาครับ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันเสาร์ที่ 11 ตุลาคมครับ พ.ศ. 2568 ครับ นัดนี้นี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้อง บรรยากาศคึกคักหนาแน่นครับ ห้วยฝ้ายพัฒนาเปิดทำการทุกวันเสาร์เด้อพี่น้องนี่ครับ สำหรับท่านใดที่ตามหาควาย ตามหางัวไปเลี้ยงนี่ครับ พาเบิ่งมุมสูงจักหน่อยนี่ครับ โอ้ย ควายก็พอสมควรครับ งัวทางพุ้นแดงจึ่งเคิ่งเลยทางพุ้น เอ้า สำรวจอัปเดตนะครับผม ราคาควาย ไปมาพร้อมกันเลยครับพี่น้อง ไปครับ
แม่ลูก
ไปแม่อีหล่า
ไปสิ
แม่ลูก บ่พอหมื่นเหรอ
บ่พอ
บ่พอหมื่น
เจ้าว่าครับ
99 ร้อย จะมาหาตัวอะไร มาหาตัวอะไร
90 ฮะ 99
99 ร้อยของสองตัวเนี่ย
ย่างโซ่ไปเอานอกคนนี้ละ แม่กับลูก
มา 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 มา
ไป ไปลูก
เดี๋ยวย่างเบิ่งแม่ลูกก่อน จะสิทันเพิ่นบ่ได้บาดนี้ 99 ร้อย
99 ร้อย บ่พอหมื่น
แม่ลูก แม่ลูก 9,900
ตัวสามอยู่ในท้องอีกบ่
ตัว
สามสมอีกบ่ทันได้สม
เนี่ย เบิ่ง
ตัวสามอยู่ในท้อง
เบิ่งลูก เบิ่งแม่ สองตัว 99 99 ร้อย แม่พันธุ์สั้นเยี่ยมตัวนี้
ลูกมันจักบาทลูกมัน
เออ เอาเลย เอาถึงไป <laughs> 99 ร้อย เทิงแม่เทิงลูก
แยกเนาะ
ไปหารุ่นนี้อยู่ครับ แม่กับลูก 99 ร้อย บ่พอหมื่น หมอนั่นหัวขวนเลย
สมได้กว่าเนี่ย สมไม่ได้
โอ้
แพ้ว่ามันกระ
ไว้ เอาผูกหัวรักกับพ่อ
แพ้มันกระแจะ
มันปล่อยไปป้ายางนี่แล้วเลย
อาชีหัวเราะเลยบ่อาชีว่าหั่น นี่ครับ แม่กับลูก 99 ร้อย เอ้า โทรมาอีกเบอร์ใดครับ เบอร์โทร 085
770
770
4733
4733 ครับ แม่พันธุ์สั้นเยี่ยม ส่วนสูงก็สิประมาณเมตร
เมตร 10
เมตร 10 นะ เอาเดี๋ยวเบิ่งหน้าตา แม่กับลูกเมตร 10 แจ๋วเลยควายลูกแรก
ขายให้มันพี่ ขายแต่แม่มันเอาลูกมันไป
ครับผม ด่วนจักหน่อยเด้อให้สิท่านพอแล้วหรือบ่ล่ะนี่ครับ ลูกแม่ย่างดี มาคือเก่าน้อง
อาชีครับ
น้องอาชิ ของเฮาตัวใดแน่
ตัวนี้ตัวเดียวครับ
ดึงออกมานอกพี่ ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่ครับ
จักบาทครับ
17,000ครับ
11,000
17,000
17,000 17,000น้องอาชิครับผมอยู่ปอใดนะ
ป.5ครับ
ป.5แล้ว โอ้นี่ครับ น้องอาชิ แม่สาวเผือก 17,000นี่ครับตัวนี้ นี่ครับควายดอน ตัวเถิกแม่นบ่
แม่ครับ
ตัวเถิกกับแม่นด้วยกัน
แม่
ตัวนี้ตัวแม่17,000นะครับของน้องอาชิ สูงกับประมาณ110บวก15นี่ละ นะครับตัวนี้17,000น้องอาชิ ตัวเถิกเด้แม่นบ่ ตัวเถิกบ่แม่น เบอร์โทรเฮาเด้เบอร์โทร
085
085
770
770
4733
4733
ครับ
น้องอาชิรูปหล่อนะครับผมนี่ อยู่ไสอยู่ห้วยฝ้ายนี่บ่
อยู่ลาดสมดีครับ
ลาดสมดี
ครับ
สมดีวันซะอยู่หั่น
ฮะ
สมดีบ่อยู่หั่น
สมลาดสมดี
สมเก่งบ่
บ่ครับ
ลาดสมดี นี่ครับ น้องอาชิ แข้งขาเกือบเล็บเบิ่งถ่าย บักเทิกก็ว่าจักบาทบักเทิกฮู้อยู่บ่ โอ้มีในทหารตัวนี้มาขาย ของใหญ่ของใหญ่
นี่ได้ตำหาร
ตำ <laughs> มีแต่ของใหญ่ๆ อ้าว รูปหล่อก็มาจักบาทพ่อตัวนี้ 52เบิ่งหน้าตา แม่สาวบ่พ่อ ห่วย สูงนี่บ่145พุ่นบ่นี่143เปิดไว้50,000 52บ่พ่อ แม่สาวบ่ครับ ตัวบักใหญ่เลยครับตัวนี้ ที่เด็ดที่เด็ด สูง143 43บวกนี่ครับเบื้องลำตัวเบื้องเนื้อเบื้องหนัง ผสมเราบ่พ่อหรือยังไง ยังไม่ได้ตรวจเนาะประมาณ5 เดือนเพิ่นว่าแต่ยังไม่ได้ตรวจ ระวังเด้อพ่อเด้อ เอาไหมพ่อเออเอาไหมตรวจให้อยู่เอาไหม ตรวจให้เพิ่นแหน่ <laughs> ตรวจให้แหน่ ตรวจตรวจ
ว่าไฟตรวจก็ตรวจ
ห่วยตรวจอยู่นี่ดิ
เบิ่งมีแถว
<laughs> เอาไปตรวจอยู่งาน
ข้าวตรวจ
<laughs>
ข้าตรวจเลย
พาตรวจเลย
แม่น
โอ้
แน่นอน
พาตรวจเลยแน่นอน 52,000นะครับ เป็นแม่สาวเปิดสมมาแล้ว5 เดือนเพิ่นว่าจังตรวจเอาอีกเทื่อหนึ่ง
มันหนาก็เถอะ
น้าดีอยู่พอ ใหญ่ดีอยู่ตัวนี้ 52,000ราคาห้องไว้ ใหญ่ดีอยู่
อืม
เปิดไว้
52คุณนะ
เบิ่งดากซอยกันเฮา
52,000
นี่ครับเบิ่งดากมัน ดากใหญ่อยู่นะพ่อเนาะ คนก็มาหาต่อรองกันหลายครับ52,000จากเราสิใส่โทรศัพท์หรือบ่เด้อพ่อใหญ่เรา <coughs> ครับ52,000สูง143 44 45ใหญ่ดี เบอร์โทรมีบ่ล่ะพ่อได้ใส่บ่
นี่หวานมันนะสิเนี่ย
บ่มีนะพ่อเนาะ บ่มีอยู่ <laughs> เบอร์ไหนพ่อ
062
062
061
061
7375
7375
มันบ่ในลูกกี่ตัวพอ
นางเอกเลยที่นี่มื้อนี้ใหญ่ดีใหญ่ก็โมครับตัวนี้
ในกูมูนี่ก่อน
งามก็โม เนี่ยเบิ่งหน้าตาหัวใหญ่ว่ามันซ้ำทั้งสีพุ่นละ นี่แหละพายอยากได้ครับรุ่นใหญ่แต่ว่าจักสิท่านเพิ่นหรือบ่เด้อเนี่ยลองโทรเบิ่งพี่น้อง โอ้รูปหล่อคือเก่าตัวนี้ เจ้าบาทครับบอกเผื่อเฮา
เพื่อบ่ 28,000
28,000ถ้ายังสูงกว่าทางหน้าอยู่เดี๋ยวมันสิใหญ่ขึ้นอีกอยู่เด้อครับนี่ ห้องกับฟันน้ำนมบ่นี่แน่มึง ฟันน้ำนมครับผมนี่ครับ
5 เดือนเท่านี้
กล้วย15 เดือนแค่นั้นโอ้ ใครอยากได้ครับสายเผือกรอๆ
เฮ้ยดังงามมึงยัง
โอ้ ผู้ดังงามพร้อม ห่วยสายเบียดตัวนี้
ตัวสอง
ขายไปสักสองบ่พ่อ พอดีพ่อเราย่างจูงลัดธงมาทางนี้พอดีเอ้าเทั้งงัวทั้งควายประสานงานกันแล้วบัดนี้ <laughs> นี่แหละพี่น้อง งูตาว่องไวมาตลาด จักงัวจักควายสนั่นหวั่นไหว เดินหน้าเต็มกำลังพ่อ ลุย <laughs> พูนละพ่อไปทางพูนละ เห็นก็จูงผูกอยู่ท้ายรถหุ่นเต็มอะไรอย่างอยู่ อ้าวตัวนี้เท่าไรเท่ากัน28,000เนาะครับเนาะ พอดีประสานงานกันแจกงัวแจกควาย <laughs> 28,000ตัวนี้นะครับผม รูปรอเผือกเข้า ฟันน้ำนมหันน้ำนี่พอละ ตัวนี้งามดีเลยพี่น้อง รูปหล่อ แข้งขาง่ายดีครับตัวนี้นะครับส่วนสูงก็ประมาณ130อยู่ครับ30กว่าอยู่แต่ว่าถ่ายมันสูงกว่าไหนมันสิใหญ่ไปอีกอยู่พวกเทิกเขา เบิ่งถ่าย เบิ่งไข่สองหน่วยแต่นี่ อ้าวตัวนี้28,000ตัวนั่นแหละครับ
ตัวนี้17,000ครับ
17,000แม่สาวกัน เนี่ยไปหารุ่นนี่อยู่ตามสภาพนะครับนอนราคาก็ได้
ตามสภาพราคามัน
ใครสนใจโทรมาเบอร์ใดครับ
094
094
374
374
3905
3905ครับผมนี่ละใครอยากได้แบบราคาเบาๆก็มี17,000ตัวนี้มันงามก็ต้อง28,000ครับผมพอพันต่อไป นี่ครับใครมักใส่เผือก อ้าวโทรมาครับตัวนั้นแม่เดียว ครับผมตัวนี้ พอพันมอนคือขาวจุนพูนนี่เถอะ เบิ่งยางมาผิวมังละ
เนี่ย
โอ้ไปยังไงน่ะ มอนนี่ คือว่าไปงานอันนั้นเขา
เศร้าเที่ยวเนาะ
<laughs> คือว่าไปงานสารคามน้องเขาบอกละ เปิดราคาไว้
21,000ครับ
21,000
20,000เนี่ย
21,000พอพันกล้วยแคะ นี่ครับเบื้องหน้าตาเนื้อหนัง
ต่อรองได้
21,000ต่อรองได้เนี่ยเบื้องโตต้นโตมันอีกเอ้าเบื้องเนื้อเบื้องหนัง ห่วยมันเป็นลูกคิงคองบ่นี่มีแต้มแน่นี่
ปานเผ็ดเนาะ
เออ ส่วนมากมันเห็นแต่บักคิงคองเป็นปานแน่นี่ ครับผม อ้าว เบื้องถ่ายเบื้องไข่ สูงจักเมตรอ่ะนี่
ลุงกะจิ
อ้าวอ้าวบ่ได้ดอกมาแลนมายังหมด อ้าวมาทางไหนอีกหมอนี่
ไปทางนี้
ไปมึงไป
ใส่ด่ะ
ไปอีซูซุพุ่นละไป โอ้ยตำแจ็คงัวแจ็คข่วยพี่น้อง อ้าว21,000 สูงกับประมาณ10เมตร10 บ่
ครับ แม่น เมตรหาเมตรสิบ
เมตร5เมตร10นี่ล่ะ เมตร5เมตร10นี่ล่ะ งัวหน่อยก็แล่นมากวนว่าหั่นเอ้าเบิ่งไปตามสภาพนี่ล่ะ
2 ปีกว่า
2 ปีกว่า มีปานพร้อมเด้อนี่เป็นลูกคิงคองของแท้เพิ่นว่า
คือข้อง
<laughs> อาจจะเป็นลูกก็อดซิลล่าไว้ตัวนี้เพิ่นว่า เนี่ยเบิ่งถ่ายเบิ่งไข่ เอ้าโทรมาเบอร์ใดครับ
064
064
824
824
8449
8449นี่ครับตัวนี้เป็นพอพันธุ์ควายแคะ สูงประมาณเมตร10 เซน นี่ละใครสนใจ นี่ละตำนี้สำคัญนี่ละบ่แม่นตำนี้หรอกตัวนี้ปานเพชรเพิ่น
ปานเพชร <laughs> ปานเพชรปานเงินปานทอง
มาเบิ่งเอาบัดนี้กับตัวบักคิงคองอันคือกันบ่ <laughs> เบิ่งเอาพี่น้องพี่น้ำก็21,000มาแล้วครับบัดนี้ มาเบิ่งของป๋าเจกกับ เหลืออีกตัวป๋า หนึ่งสองสาม
เสียเอามาเข้าแถวนั้น
เข้าแถวอยู่อ่ะโว้ย <laughs> เข้าแถวอยู่เห็นป่ะอ้าวต้นนี้ยักบาทปะ
บ่ย่านกล้วยชนบ่สอนมาจับหลาย เอาสามตัวเอาตัวนี้8,500
8,500
ตัวนี้10,500
10,500
10,500
10,500
เหลือสามตัว
ตัวแม่ยักตัว
ดูหมด
ผู้เบิด แม่บ่มี <laughs> ตัวผู้เบิด
ขายเป็ดนะบ่ ดูหมด
ตัวแม่บ่มี
แม่บ่มี
โอ้นี่ครับ ตัวแม่เบิด เหลือแต่ตัวผู้ 8,500 10,500 10,500 ห่วย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องสภาพซ้ำนี่ นี่ครับไผหารุ่นนี้อยู่ ใครอยากเอาไปเลี้ยงไปเกลือต่อ โอ้ ของปลาเจกเจริญนะครับเหลือเอามาอีกตัวปลานั่นนี่
มาหกตัว
เพราะงั้นมี6ตัว ตอนนี้เหลือแค่3ตัว
ขายละ12,000
นี่ครับ เอานี่ละไผอยากได้ครับรุ่นจิ๋วๆส่วนสูงประมาณต้นละเมตรนี่ละโทรมาเบอร์ใดปะ
096
096
830
830
3422
3422ครับพี่น้องป๋าเจ๊กเจริญ นี่แก้วเลย แม่ลูกขายเรียบร้อยไว้ เจ้าบ่าครับ
27,500
27,500
แม่ลูก ลูกตัวแม่
แม่กับลูกลูกตัวแม่ อันนี้ลูกเพื่อนเด้อพี่น้อง แม่ลูก27,500ตามสภาพเลยพี่น้อง ไปหารุ่นนี้อยู่ ครับ27,500แม่ลูกลูกตัวเมีย แม่ก็สูงประมาณ130น้อยๆนี่ละ <laughs> เบื้องหน้าตา ถ่ายเราฟังข่าวอยู่พอดีนะครับผมนี่ เบื้องถ่ายเบื้องดากให้27,500แม่ลูกนะครับแม่มันก็ประมาณนี้ละ
ตัวนี้จะบาทพอ
<laughs> ตอบปันเวียดแท้ป่ะสิป่ะ ฮะเอาเบอร์โทรไปไอ้
080
080
812
812
1686
1686อำเภอ
ตะการ
ตะการเฮา
ไม่เจริญ
แม่ลูกไอ้27,500โทรมาครับพี่น้อง แม่ลูกเด้อ พอดีโทรศัพท์เรามาพอดีเจ้าบ้านน้อง ขอ24ของพ่อเราเนาะ24,000คูณขายไปบาทพอกัน คูณขายไป22แม่สาว แม่สาวฟันน้ำนมเบื้องหน้าตาคักๆเยี่ยมไหมล่ะ24,000แม่สาวสูงประมาณ130เดินหนาไปอีกนะอีละดึงหนาไปอีกนะ เนี่ยเบื้องลำโตคนคักๆนะครับ เบื้องเหลี่ยมโต 24,000นี่ครับเบื้องถ่ายเบื้องดากให้ พวกหางเรียมโตเบื้องถ่ายเลยพี่น้อง 24,000อันนี้เพื่อมีผู้มักแม่สาว ก็สิเข้า2 ปีแล้วล่ะ นี่ครับเดี๋ยวเบื้อง นี่ครับหน้าตาเนื้อหนัง โอ้เลี้ยงอ้วนดีเนาะ เบื้องหน้าตา สูงประมาณ130
เพิ่นให้เสาเอ็ดเดือนตัวเศร้า
ขายเรียบร้อยบ่เอาแม่พ่อสัน
บ่เขียวเราใหายอยู่พวกต้อง
สิให้แล้ว18,000
<laughs> เอาไว้ก่อนแล้ววะเอาไว้ก่อนแล้ววะ <laughs> เราเสียเอา20,000กว่าอยู่กัน
สองโยแต่ว่าเพิ่นนี่เคยนำกันพี่น้องบ้านเดียวใกล้ๆกัน
ครับ เอาโทรมาเบอร์ใดวันนี้เบอร์โทรเอาเบอร์โทรไผวันนี้เอาเบอร์โทรพ่อผู้ซื้อไม่หรือไปยัง มันแน่น
061
061
325
325
3658
3658
พ่อเขียว
พ่อเขียว
พนา
พาหน้าเพิ่นตั้งไว้22,000
ครับ
โทรมาเท่าไรก็ซื้อเอาขายเอาบัดนี้
ครับงาม
<laughs> เพิ่นสิขายกันแล้ว
ลูกพระเก้าเจริญ
รู้ว่าเก้าเจริญพอแล้ววะ ขายเอาบัดนี้พ่อเอา22,000ต่อรองเอา20,000ขึ้นขาย นี่ละของพ่อเรา เอาโทรมาเบิ่งบัดนี้พี่น้อง
เป็นเสี่ยวกัน
รูปล้อบ่เดี๋ยวนี้
เป็นเสี่ยวกันมึง
แม่นบ่
เอาเว้นทั่วประเทศ
<laughs> แจ็คว่าพ่อแบบนี้พ่อ
17,000
17,000
นี่มันน่ะ
เบิ่งของพ่อเราก่อนครับตัวนี้17,000เป็นตัวแม่บ่พ่อ นี่ครับ17,000 บาทครับแม่นี่ นะครับโครงสร้างโดยรวมส่วนสูงกับประมาณ130 17,000ไปหารุ่นนี้อยู่นะครับผม เอาไปเพี้ยนไปเกลือต่อ17,000 บาท เบิ่งพวกอ่ะห้วย มันพร้อมสมแล้วตัวนี้ ขึ้นพอดีครับพี่น้อง นี่มันขึ้นพอดีขึ้นยังมือเช้าสมยังมือแรงพอดีเลย ไปเอาไปกับสมได้นะครับผมตัวนี้เอ้า17,000ลงทุนหน่อย โทรมาต่อรองได้อีกเนาะพ่อเนาะจักหน่อยอยู่เบอร์โทรเบอร์อะไรพ่อ
088
088
131
131
2844
2844นะครับตัวนี้ขึ้นชัดเจนเลยพี่น้องนะครับน้ำเมือกไหล ใสแจ๋วเลยนะครับผมพอดีมันเป็นสัตว์พอดี ใครซื้อไปก็ไปสมได้เลยนะครับผมสมตัวจริงก็ได้นะครับตามสภาพเลยราคาก็10,000 กว่าบาท ลงทุนน้อยเลยพี่น้อง10,000 กว่าบาทนะครับสำหรับเอาไปเลี้ยงไปเกลือ นะครับนี่ละพี่น้องประมาณนี้ใครมักตัวนี้ก็โทรมา โอ้ โยกแก่งเลยบาทนี่หลายแห้ง คนซื้อก็หลายคนขายก็หลายกัน หลายตัวหลายยี่ห้อ หลายอะไรบาทครับแบบนี้
12,500
12,500 ม่วนน้อยๆนี่เลยครับ
ตัวนี้ขาย3,500
3,500ตัวนั้นดิ
ตัวนี้เหลือ6,000
6,000เบิดแล้วบ่บัดนี้ <laughs> เบิดแล้ว
ตัวนี้มันจะขายเพิ่นมันต้องลงเฟซหรอก
ครับผม
ตัวละ5,000
ตัวละ5,000ขายไปแล้วกับตัวอยู่ท้ายรถพุ่น
ตัวท้ายรถ
บ่คู่แขวกันครับรุ่น5,000นี่แต่มันอาจสิอ้วนจังหน่อยเนาะ <laughs> เบอร์โทรไปครับเบอร์โทรเฮา
0944
0944
398
398
220
220ขายดีในตัวละ5,000นี่แหละมันง่ายใช่ไหมสองตัวหมื่น เบิ่งเอานี่โอ้ยพอซื้อคัก
ตัวละ5,000
มานี่เอาไปกินยานั่นก็อ้วนก็เอาขึ้นมาใหม่อีก
ฉีดยาอยู่แล้วจะสี่เข็ม
<laughs> ฉีดยาทายพยาธิบำรุงบ่พ่อ
ยา
บำรุงกับทายพยาธินะพ่อเนาะ
ยาทายพยาธิ
ครับผมโอ้ นี่ครับตัวละ5,000ได้ว่าก็ถือว่าลงทุนน้อยอยู่
แต่ว่าต่อเราต่อบ่ลง
ครับผม
เราบ่ลดค่ารถค่า
เราบลดค่ารถค่าเรือให้เพิ่นว่า ใกล้แล้วละเอ้า นี่ครับเบิ่งเอาสภาพพอเรากำลังต่ออยู่ ใกล้กันนั่นละพอได้ไล่ค่ารถค่าเรือ ตัวละ5,000สนเข้าไอ้พ่อม <laughs>
ค่ารถ200
ค่ารถจาก200เอาเบิ่ง สนเข้าไอ้พ่อมแล้วปะ ไปสนค่าสนเข้าขอรถเอง
บ่
ขอ200ค่าสนเข้าเอง
สนเข้าคนมีน้ำใจคือกันกันมาเจ้าสิสนเข้าเอง
ผู้ขายสิสนให้บ่เอาสิเอาค่ารถ200แล้ว แน่นอนครับเอา
คอยเอาเสือกให้
นี่ละ เอาเสือกให้สนเข้าเองหรือ
สนเข้าเอง
แต่ว่าอัน5,000เต็มแถมบักบินพร้อม ผู้ซื้อก็สิสนเองขอรถ200นะครับผม เอานี่ละบรรยากาศเราสร้างสีสันจักหน่อย
อันนี้มันจะประมาณนั้น
ถ้ากันรูปมียังคักในทางนี้ รูปมียังกันทางนี้
เบิ่งงัวเบิ่งงัวเบิ่งกล้วยต่อกล้วยกันเลยพี่
โอ้ขึ้นต่อคักแน่เลยตัวใดเราไม่เห็นหอดข่วยเห็นแต่คน <laughs> เห็นแต่คนครับบ่เห็นข่วยเลยจะข่วยอยู่ไส <laughs> เห็นแต่คน คุณครับเห็นแต่คนบ่เห็นข่วยบ่ทันได้เห็นข่วยอยู่ ห่วย ขายเรียบร้อยบ่
ขายเลย
โอ้คือหมานเนี่ยพ่อ
อีหยังพอนี่
ขายแล้วขายแล้ว อ้าว <laughs> แบ่งเงินกันบ่ลงโตได้เด้บัดนี้ ใจเย็นใจเย็นมาเบิ่งสายควายหน่อยอีกเจ้าบาทพ่อตัวนี้ 12,500ตัวนี้นะครับ
2,500
12,500รุ่นหมื่น
เมียตัวผู้
ตัวผู้ตัวแม่นะครับรุ่นหมื่นหน่อยๆ ไปหารุ่นจิ๋วอยู่
แม่น
รุ่นจิ๋วจิ๋ว
ตัวนี้ลูกสร้างอุดร
ตัวนี้ลูกสร้างอุดร7 เดือนกว่าๆเบื้องหน้าตา
ที่ใบพี่หลอดให้เรียบร้อย
มีหลอดมีใบให้ครบนะครับ ตัวนี้
15
ของใครครับ
ตัวนี้ลูกธรรมดา
ลูกบ้านบ้านลูกธรรมดาธรรมดาตัวนี้ลูกสร้างอุดร สูง115 เซน
แม่น
นี่ครับ โอ้กล้วย7 เดือน นี่ครับหน้าตาอ้าวตัวผู้ตัวแม่ตัวนี้งามดีเนาะ
งาม
โอ้โหข้างแน่แต่บ่ตีงบ่ปากเลย <laughs> โอ้โหแห้ง บ่ตีงบ่ปากเลยครับตัวนี้ คนมาเบิ่งลายตัวนี้ นี่ครับบรรยากาศคือคักหนาแน่นคือเก่าเด้อห้วยฝ้ายเฮาเบิ่งเอาพี่น้อง คนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็หลายคือเก่านะครับผมโอ้โทษว่า เนี่ยซื้อก็หลายคนขายก็หลายคือเก่า เนี่ยครับใครสนใจโทรมาเบอร์ใดพ่อ
095
095
10
10
955
955
96
96นะครับผม รุ่นใหญ่บ่ออกมาโซ่อีกบ่พ่อ
ฮะ
รุ่นสีงามๆใหญ่ๆ
รุ่น
มืออื่นบ่
ออกลูกแล้ว
ออกลูกแล้ว
ตอนนั้นออกลูกแล้ว ไอ้ตัวเดือก
<laughs> มาได้ต้องเถิกอีก เอาแล้ว <laughs> เอาออกลูกออกต้นเถิกอีกว่าซั่นนะ <laughs> วันแม่สาวงามๆเนี่ยพ่อเบิดแล้วบ่
สาวงามมอนมีเขา
บ่ คนถามหาอยู่เด้ รุ่นแม่สาวสีงามเนี่ย30,000กว่าถึง45,000นั่นล่ะ
มอนมีเขา
สีงามๆนะครับผม ผู้หาตัวงามก็มี ผู้หาตัวถือกก็มี
นี่ว่าตัวถือตัวนี้
ตัวถือเการุ่นจะจอยไพ่เซ่ๆจักหน่อยคือมือนั่นเขาบ่ ของพ่อใหญ่สิงหามื้อนั้น9,000รุ่นไพ่เซ่ <laughs> มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเอ้า ไปสนใจก็โทรมาครับปรึกษาได้ทุกอย่างครับพี่น้อง นี่นะครับใครสนใจรุ่นจิ๋วรุ่นบ่จิ๋วมีครบ ใจจอยใจเจยมีเบิด
เอาคนรอนคนรอน
มามามาเบิ่งของรูปรอเฮาบัดนี้ครับควายดอน ตัวผู้ตัวแม่พ่อ
ผู้เบิดผู้เบิด
ผู้เบิดเหลือแต่ตัวแม่
ผู้เบิด
ผู้เบิดทั้งสอง <laughs> ตัวผู้ตัวผู้ รายละยบาทครับ
ให้ละหมื่น
หมื่นพอดี9,000ไหนบ่ครับว่า <laughs> ต่อก่อนล่ะอ้าวไล่ละหมื่นพอดี ต้องห้องไว้ห้องไว้
ห้องไว้ห้องไว้
แต่ว่ามีแต่ตัวงามครับเบิ่งหน้าตา ไล่ละหมื่นพอดี ไล่ละหมื่นไล่ละหมื่นเลยนะครับผม เอาเป็นคู่ไปนี่ก็20,000
20,000
เอาเป็นหมู่กัน
ต่อได้เล็กน้อย
เอาไปเพี้ยนไว้ปล่อยกินหญ้านั่นเขาเกี่ยวเขาเลยทั้งสนุกกินเนาะบัดนี้เนาะ บ่อึดหมองลามบัดว่า <laughs> เกี่ยวหญ้าเอ้ยเกี่ยวเขาแล้ว บ่อึดหมองลามหมองหยังนะครับ เกี่ยวเขาแล้วเอ้าส่วนสูงกับประมาณตัวละเมตรนี่แหละ เมตรนิดๆเมตร10นี่แหละบ่เกินนี่ดอก รุ่นจิ๋วสนเข้าให้เรียบร้อย ตัวผู้วัดสองรอดี ทางผลกำลังซ่อมอยู่ โทรมาเบอร์ไหนพ่อ
แล้วก็
เบอร์โทร
096
096
317
317
2771
2771
ต่อมา
ติดต่อมา <laughs> เผือกเผือกเผือกวัดสองเลยตัวผู้ เขายังกลมๆอยู่เลยพี่น้องเบิ่งเขานี่ครับเบิ่งหน้าตาเบิ่งเขาใจเย็นเวลาใจเย็นใจเย็น เบิ่งเขาเบิ่งหน้าตานะครับผมสายเผือก โอ้ตัวนี้ไปเวียดแล้วบ่ แม่ลูกลูกตัวแม่ เจ้าบาทพ่อ 27,000บ่มีโทรศัพท์พอเราบอกไปก่อนเลย โทรศัพท์บ่มี 27,000เบิ่งหน้าตา เอาไว้แบบนี้มันก็นี่ครับมันยังเอาสายยางเส้นน้ำมันยังบ่บาด บ่บาดข่วย นี่ครับ ข่วยหน่อย แม่สูง130 27,000โคมนี่ ไปหารุ่นนี่อยู่นี่ครับ 27,000แม่ลูก เบื้องท้ายเบื้องดาก คนหลายแห่งครับนั่นนี่ก็ได้ แห่งว่าสีเกี่ยวเขาแห่งคนหลายกว่าเก่า เอาเบิ่งเอาพี่น้องประมาณนี้ละ27,000แม่กับลูก แม่สูง130กว่า ลูกตัวแม่133ลูกตัวแม่พร้อมนะครับของพ่อเรา แต่ว่าเบอร์ติดต่อบ่มีเด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่โทรศัพท์พอแล้ววะนะครับผมนี่ เห็นแต่ถ่ายแต่ดาก เบิ่งเอาบัดเจ้าว่าได้ 15,000ตัวนี้ห้องบ่เอาบ่เอาหลายแล้วเอา15,000ก็พอ <laughs> เบิ่งดากครับ อาจจะบ่สูงมาไดประมาณ110เท่าไหร่นี่15อยู่บ่ ประมาณ115เซน นะตันแบบนี้นะผม115เซนเอา15,000ห้องไว้ เบิ่งหน้าตาสวยๆแบบนี้ หน้าตาสวยๆเนื้อหนังดีๆ ห้องไว้15,000ตันนะตันดีนี่ครับเบิ่งหน้าตาเนื้อหนังสีสัน โอ้นี่ครับไปหารุ่นนี้อยู่ นี่ครับ หนาตันดี15,000 บาทหนาหนาตันตันโทรมาเบอร์ได้
085ครับ
085
495
495
1369
1369 15,000 บาท แม่สาว นะครับผมนี่ เข้าแดงยิงคืงเลยตัวนี้ <laughs> เข้าแดงยิงคืงเลย นี่ละห้วยฝ้ายพัฒนาเฮาพี่น้องบรรยากาศช่วงเช้าๆเด้อพี่น้องใครสนใจก็ลองโทรมาเบิ่งนะครับผมติดต่อเบิ่งนะครับมีควายหน่อยควายใหญ่ควาย หลากหลายนะครับผมให้เลือกก็ค่อยเลือกค่อยพิจารณาเบิ่งนะครับผมคันบ่หนำใจก็มาเบิ่งเอาอยู่ตลาดเด้อพี่น้องนี่ครับ ให้มันถือใจก็ตามสภาพตามราคาเด้อครับควายงามกับยัง ราคาพอใส่ได้อยู่ยังราคาดีเนี่ยอยู่ละควายงาม ตามสภาพนะครับผมนี่ครับบรรยากาศเฮา คึกคักนะเนี่ยเปิดทำการทุกวันเสาร์นะครับผม ห้วยฝ้ายทุกวันเสาร์เลยเด้อพี่น้อง